อาเล็ก เคน มาช่า ร่วมงานสุด Exclusive Partnership Recognition เกาเดอร์มา ผู้นำด้านนวัตกรรมดูแลผิวและความงามระดับโลก ตอกย้ำจุดยืนในการขับเคลื่อนความงามที่ตอบทุกเรื่องราวของผิว จัดงานสุด Exclusive Partnership Recognition for Value Partnership Customer ภายใต้คอนเซปต์ Together SHAPING The Next AESTHETICPOSSIBILITIES เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของพันธมิตรคลินิกชั้นนำทั่วประเทศที่มุ่งมั่นส่งมอบประสบการณ์ความงามที่มีมาตรฐานให้กับคนไทย และตอกย้ำความร่วมมือในการร่วมกันยกระดับอุตสาหกรรมความงามให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น พร้อมเชิญเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังร่วมฉลองความสำเร็จ อาทิอาเล็กธีรเดช เคนภูภูมิ มาช่าวัฒนพานิช แมทภีรนีย์ บีน้ำทิพย์ อ้วนเด่นคุณ ติช่ากันติชา ชินชินวุฒิ เฟพรปวี ปีเตอร์ขอบไดเรนดัล แบงค์อนุสิทธิ์และน้ำตาลชลิตา พก.พิรพัฒน์ศรีวัฒนวงศ์ผู้อำนวยการแฟรนไชส์กลุ่มธุรกิจความงามประเทศไทย บริษัทกันเดอร์มา ประเทศไทย จำกัดกล่าวว่า กันเดอร์มาเชื่อว่าความงามของผิวพรรณเป็นมากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่สะท้อนถึงตัวตนบุคลิกและคุณภาพชีวิตของแต่ละบุคคล ด้วยประสบการณ์อันยาวนานกว่า 45 ปีในการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมความงามที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์ เรามุ่งมั่นที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อผู้บริโภคด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการและทุกเรื่องราวของผิว ควบคู่ไปกับการส่งเสริมองค์ความรู้และมาตรฐานการให้บริการของบุคลากรทางการแพทย์และพันธมิตรคลินิกเสริมความงามมาโดยตลอด เพราะการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมความงามให้เติบโตอย่างมีศักยภาพและการสร้างประสบการณ์ด้านความงามที่ตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคทุกคน นั้นจะต้องมาจากความร่วมมือของทุกฝ่าย บริษัทจึงจัดงาน Partnership Recognition ในขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการขอบคุณแพทย์ด้านความงาม และพันธมิตรคลินิกที่ทุ่มเทมอบบริการอันเป็นเลิศให้กับผู้รับบริการ พร้อมตอกย้ำความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่อนาคตของความงามที่ไร้ขีดจำกัดไปด้วยกัน งานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Together SHAPING The Next AESTHETICPOSSIBILITIES โดยมีแพทย์ด้านผิวหนังความงาม และการปรับรูปหน้ารวมถึงตัวแทนพันธมิตรคลินิกเสริมความงามชั้นนำทั่วประเทศไทยเข้าร่วมงานกว่า 1,000 คน โดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานคือการมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้แก่แพทย์ด้านความงามและพันธมิตรคลินิกชั้นนำ เพื่อยกย่องความมุ่งมั่นในการส่งมอบบริการที่มีคุณภาพด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแท้จากกันเดอร์มา พร้อมกันนี้ได้ชวนเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังมาร่วมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธ เคนภูภูมิพงษ์พานุภาค มาช่าวัฒนพานิช แมทภีรนีย์คงไทย บีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์ อ้วนเด่นคุณงามเนตร ติช่ากันติชาชุมมะ ชินชินวุฒิอินทรคูสิงห์ เฟพรปวีนีรสิงห์ ปีเตอร์ขอบไดเรนดาว แบงค์อนุสิทธิ์แสงนิ่มนวลและน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์